บทที่ 73 ถึงคราคิดบัญชี หงสาดำมองดูลกเทียนเพียวบนพื้นพลันสะบัดหน้าไปอีกทางหนึ่ง ลีเลี่ยงห่วงทราบว่าตอนนี้นางก็ไม่อาจหักใจทนดูจึงกล่าวโกนี้ติดตามข้าพเจ้าไปช่วยเหลือคนสองคนเถอะหงสาดำงงงันบุกหันหน้ากลับมากล่าวว่าคนสองคนใดลีเลี่ยงห่วงบอกเล่าเหตุการณ์ที่สตรีสาวช่วยเหลือตนเองให้ทราบโดยคร่าวๆเพิ่งบอกเล่าจบเบื้องนอกบังเกิดเสียงร้องเรียกว่านายเล็กนายเล็กแสดงแน่ชัดเสียงแผ่ร้องของลกเทียนเพียวเมื่อครู่สร้างความแตกตื่นแก่ผู้คนเบื้องนอกนายเล็กนายเล็กเสียงร้องมาถึงหน้าประตูแล้วแน่นอนหามีคนขานรับไม่ เสียงโครมคลาหนึ่งประตูถูกกระแทกเปิดออกผู้มาเป็นชายฉกรรจ์สองคนพอเห็นสภาพสยดสยองภายในห้องล้วนตระหนกจนหน้าเปลี่ยนสีหันกายกลับไปปากร้องว่าแย่แล้วนายเล็กถูกลอบสังหารแล้วหลีเลี่ยงหวงกล่าวว่าโกเนียฉกฉวยโอกาสที่ชุลมุนรบกวนท่านไปช่วยเหลือแม่ลูกคู่นั้นข้าพเจ้าจะจัดการกับลกเทียนหงีและพวกเอง เก็บกระบี่ของลกเทียนเพียวขึ้น ส่งต่อหงสาดำ หงสาดำรับกระบี่ไปเสกไปยังหน้าประตูหลีเลี่ยงหวงวางกั้นนางไว้ชี้มือไปยังหน้าต่างหลัง หงสาดำเข้าใจในเจตนาพลิกตัวพลิ้วออกทางหน้าต่างหลังหลีเลี่ยงหวงถอนดาบจากบนซากศพลกเทียนเพียวสาวเท้าออกจากห้อง เห็นตะเกียงเจ้าพายุประกายคบไฟเคลื่อนมาจากทั่วสี่ทิศแปดทางนอกจากคนชุดขาวสะพายกระบี่สังกัดตระกูลลกยังมีชาวยุทธจักรที่เป็นแขกไม่น้อยลกเทียนหงีก็โลดแล่นมาจากหอตะวันออกแล้วนี้เลี่ยงหวงไม่เดินต่อหยุดยั้งยืนหยัดที่หน้าประตูห้องคนของตระกูลลกร่วมร้อยคนกระจายกำลังเป็นรูปวงโค้งรายล้อมลี้เลี่ยงหวงไว้ลกเทียนหงีสะอึกปราดมาคุณแค้นจนผมเผ้าหนวดเคราลุกชี้ชันชี้มือตวาดว่าเดียรชาน้อยเจ้าข้าบุตรชายเราหรือ ลีเลี่ยงหวงพงกศีรษะอย่างเย็นชากล่าวว่ามีผิดด้วยพฤติกรรมของมันมีความผิดสมควรตายหมื่นครั้ง เจ้าบิดาปีศาจเฒ่าเจ้าทรยศต่อเราตอนนี้เจ้ายังฆ่าบุตรชายเรานี่โลหิตของพวกเราทั้งสองตระกูลได้แต่ใช้โลหิตชำระล้าง ข้าให้กับเราคนชุดขาวสี่คนขยับกระบี่โถมปราดมาจากทั้งสี่ทิศลี้เล่งหวงตวัดดาบบูสะบัดควับควับออกสองดาบคนชุดขาวทั้งสี่สถานที่ข้อมือกระบี่ล้วนหลุดกระเด็นไปลี้เล่งหวงยังมีการุณธรรมประจำใจไม่ทำร้ายคนไร้ความผิดเงาคนทลันวูบวาบคนชุดขาวอีก10 กว่าคนท้าโถมเข้ามาลี้เล่งหวงตาสาดประกายเจิดจ้าสะบัดดาบวูบวามประกายวาวับแยกย้ายสาดพุ่งออกดุจสายฟ้า ได้ยินเสียงโอดโอยอย่างเจ็บปวดเสียงเคร่งครางของอาวุธร่วงหล่นลงคนชุดขาวทั้ง10 กว่าคนบางถูกคมดาบกรีดใส่ข้อมือบางถูกกระแทกกระบี่กระเด็นถอยร่นกลับไปจนหมดสิ้นลกเทียนงีโบกมือตวาดว่าล้วนบุกให้กับเรา คนชุดขาวทั่วสี่ทิศแปดทางขยับกายไม้กลุ่มรุมเข้ามาลี้เล่งหวงกล่าวเสียงกังวานนี่เป็นเรื่องระหว่างข้าพเจ้ากับลกเทียนงีข้าพเจ้าไม่ต้องการทำร้ายคนไร้ความผิดพวกท่านอย่าได้คุกคามข้าพเจ้าลงมือคนชุดขาวทั้งหมดชะงักงันวูบรีรอลังเลขึ้นมา ไม่ว่าผู้ใดล้วนไม่ตาบอดและไม่โง่งมตายเทพยดาของลี้เล่งหวงบุกเข้าไปเท่าใดก็ล้มลงเท่านั้นนี่ยายไม่ใช่ไปหาที่ตายหรือลกเทียนงีตวาดด้วยโทสะบุกทั้งสิ้นพวกเจ้ากลัวตายหรือเราชุบเลี้ยงพวกเจ้าทำอะไรพ่อบานตระกูลลกอื้อให้กุลพันตวัดกระบี่ตวาดว่าลี้เล่งห่วงชดใช้ชีวิตนายเล็กกับเรามามันกุมกระบี่ยาวโถมจู่โจมเข้ามาลี้เล่งห่วงสะบัดดาบบุกคุกคามมันล่าถอยกลับไปกล่าวว่าอื้อให้กุลพวกเราต่อสู้กันแล้ว อื้อให้กุลหน้าแดงวุบจากนั้นขุนแค้นจนเผือดขาวกระชากเสียงว่าพวกเราทดลองต่อสู้อีกครามันเบียงกายวูบประกายกระบี่แวบขึ้นจู่โจมใส่ตำแหน่งหัวใจของลี้เลี่ยงห่วงขณะเดียวกันคนชุดขาวคนหนึ่งพลิ้วออกจากห้องหับด้านหลังลี้เลี่ยงห่วงโดยปราศจากซุ้มเสียงผิดปกติกระบี่ยาวทะลวงแทงใส่กลางหลังลี้เลี่ยงห่วงลี้เลี่ยงห่วงกำลังเผชิญการจู่โจมจากอื้อไหกุลทางด้านหน้าความจริงยากยิ่งจะสังเกตพบกระบี่ทางด้านหลังมีขาดต้นคอลี้เลี่ยงห่วงคล้ายมีดวงตางอกเงยกระทั่งศีรษะก็ไม่เลี้ยวกลับตวัดข้อมือกลับดาบยาวกรีดเป็นประกายเย็นเยียบผืนหนึ่งม้วนจู่โจมไปด้านหลัง ประกายโลหิตฉีดพุ่งแขนขวาคนชุดขาวถูกฟันขาดเสมอไหลเจ็บปวดจนเกลือกลิ้งตามพื้นดินแผ่ร้องคร่ำครวญไม่ขาดหูอื้อให้กุลชมดูจนใจหายวาบสภาวะกระบี่ชะงักงันบุกพริบตาที่ชะงักงันลี้เล่งห่วงบวกดาบกลับมาเบื้องหน้าประกายเย็นเยียบแบบขึ้นอีกครั้งอื้อให้กุลแผ่ร้องคำหนึ่งโซซัดโซเซล่าถอยแขนขวามันก็ถูกฟันขาดสะบันสองดาบสองแขนสองกระบวนท่า สยบสองศัตรูทางหน้าหลัง คนชุดขาวสองคนพลิ้วปราดมาประคองเอื้อให้กุลออกไปลกเทียนหงีร้องว่านำดาบเรามา คนชุดขาวสองคนหามดาบใหญ่เกล็ดปลามาเล่มหนึ่งลกเทียนหงีคว้าดาบไปถือมันขยับข้อมือคราหนึ่งเกล็ดปลาบนตัวดาบสะท้อนประกายพร่าพรายมันถลึงมองลี้เล่งห่วงสองตาคล้ายมีเปลวไฟพวยพุ่งออกมากล่าวว่าเดียรชาน้อยเราสองพิสูจน์ฝีมือแท้จริงดูว่าดาบของผู้ใดกล้าแข็งกว่าพลางก้าวยาวๆมาเบื้องหน้าสองก้าวลีเล่งห่วงสาวเท้าเข้าหาหยุดยั้งในระยะห่างจากลกเทียนหยีหนึ่งวากล่าวว่าลกเทียนหยีผู้ใดก่อกรรมทำเข็ญลกเทียนหยีตวาดสอดขึ้นหยุดปากผู้ใดก่อกรรมทำเข็ญบิดาปีศาจเจ้าทรยศสหายจึงนับว่าก่อกรรมทำเข็ญท่านหากกล่าวหาบิดาผู้ล่วงลับไม่บังควรเข้าสังกัดขบวนการพี่รุนโลหิตข้าพเจ้าจะนับถือเลื่อมใสท่านแต่ท่านไม่ได้เป็นเช่นนี้ท่านเพียงตำหนิบิดาผู้ล่วงลับเข้าสังกัดขบวนการพี่รุนโลหิตแต่ผู้เดียว มิผิดเราตำหนิมันเช่นนี้เป็นอย่างไรอย่างนั้นท่านไม่มีหน้าระบุบิดาผู้ล่วงลับก่อกรรมทำเข็ญได้ลูกเทียนหงีตวาดว่าเราจะสับเจ้าให้แหลกเลยควงดาบโถมจู่โจมใส่ดุจสายลมดาบใหญ่เกล็ดปลาของลูกเทียนหงีสะท้อนต้องแสงไฟบังเกิดประกายเลื่อมพรายพลังดาบกราดเกลี้ยวชาวยุทธจักรทั่วไปไม่กล้าลูบคมโดยพละการลีเล่งห่วงยืนหยัดแน่วนิ่งจวบจนพลังดาบคุกคามเข้าใกล้พลันทลันวูบหลบรอดได้ลูกเทียนหงีตวาดก้องกวาดดาบฟันขวางด้วยท่ากวาดทำลายกองทัพพลิกแพลงกระบวนท่าดุจประกายไฟลีเล่งห่วงสูดลมหายใจคำหนึ่งพลันพลิ้วถอยไปสามเสียงลกเทียนหงีตวาดว่าเดียรชาน้อยเจ้านับเป็นเทพยดาบอันใดกระทั่งกำลังขวัญรับกระบวนท่าดาบก็ไม่มีลีเล่งห่วงกล่าวว่าเห็นแก่ไมตรีคบหาระหว่างท่านกับบิดาผู้ล่วงลับข้าพเจ้าสมควรต่อให้สามกระบวนท่าตามมารยาทลูกเทียนหงีเตือดดานปานคลุ้มคลั่งเกล็ดปลาบนดาบใหญ่สะท้อนประกายวูบวามสะบัดขวับขวับขวับติดต่อกันห้าดาบในอึดใจเดียวลีเล่งห่วงหลบหลีกติดต่อกันสี่ดาบดาบที่ห้าหลบหลีกชักช้าวูบหนึ่งเสียงทึบคราหนึ่ง เสื้อผ้าบริเวณชายโครงถูกดาบใหญ่เกล็ดปลากรีดขาดเป็นทางแถบทำร้ายถูกผิวเนื้อลูกเทียนงีลงมือมีเปรียบแผดหัวโรกราดเกลี้ยวโหมรุกหนุนเนื่องตามติดพลังดาบโถมทะลักมาดุจล่อคลื่นลีเล่งห่วงเกรงลมปราณเอือดหนึ่งพลิกข้อมือผลักดาบออกไป เสียงโลหะปะทะดังตึงใหญ่ลีเล่งห่วงสายงอนเงินถอยกายไปหนึ่งก้าวลกเทียนงีกับสวนเสล่าถอยกายไป3-4 ก้าวคอยยืนหยัดมันคนในบริเวณล้วนสายตากระจ่างไม่ว่าผู้ใดล้วนดูพลังการฝึกปรือของลกเทียนงียังเป็นรองบุรุษหนุ่มยอดฝีมือนี้ลกเทียนงีหน้าแดงฉานปานฉลมด้วยโลหิตพอทรงกายมั่นพลันควงดาบถาโถมเข้ามาอีกครานี่เป็นการต่อสู้พิสูจน์เป็นตายที่น้อยครั้งจะพบผ่านในยุทธจักรฉากหนึ่งลกเทียนงีอาศัยดาบใหญ่เกล็ดป่าเล่มนี้ครองความยิ่งใหญ่ในภูเขาไทเกียในดาบใหญ่เกล็ดป่าเล่มนี้ย่อมมีความสำเร็จเป็นพิเศษซึ่งความจริงลกเทียนหงีเมื่อครั้งกระโนนเห็นผงาดบนเส้นทางมิจฉาชีพคู่กับดาบสะบั้นวิญญาณลีสิงมีเพลงดาบพลิกแพลงเผ็ดร้อนกราดเกรี้ยวดุดันจริงๆลีเล่งหวงเป็นเทพยดาบที่ยุทธจักรสมยอมยกย่องมีชื่อกระเดืองเกลิกไกลไม่เคยมีคู่มือเอาชัยคมดาบของมันมาก่อนดังนั้นการต่อสู้ครานี้ไม่เพียงเป็นการพิสูจน์เป็นตาย ทั้งยังเป็นการชิงชัยอันดูเดือดเร้าใจคนในบริเวณล้วนกลั้นลมหายใจจับจ้องมองมายังกึ่งกลางวงเป็นดุจเดียวแต่ที่เห็นคือเงาร่างสองสายพุ่งวาบดุจสายฟ้าคะนองฝนประกายที่เจิดจ้าปานประกายดาวตกไม่มีผู้ใดจำแนกออกว่าใครเป็นใครและไม่มีผู้ใดนับกระบวนจำนวนท่าได้ทุกผู้คนล้วนบังเกิดความรู้สึกอึดอัดขัดข้องปานปรหนึ่งลมหายใจจะขาดห่วงหากไม่ได้ตกอยู่ในเหตุการณ์ด้วยตนเองไม่มีผู้ใดรับรู้ถึงความรู้สึกเช่นนี้ได้ในประกายดาบเกลื่อนกลนเต็มท้องฟ้า คล้ายเห็นประกายเย็นเยียบบูบขึ้นแวบหนึ่งเป็นประกายเย็นเยียบที่เจิดจ้ายิ่งรวดเร็วยิ่งพิสดารยิ่ง ระดับความเร็วพลังที่เคลือบแฝงกระบวนท่าที่ชายออกล้วนบรรลุถึงจุดสุดยอดภายในวงพลันบังเกิดเสียงครางหนักๆคราหนึ่งทุกผู้คนใจเต้นระทึกขึ้นเขม็งตึงเครียดถึงขีดสุดเงาร่างที่กึ่งกลางวงสองสายพลันพลาจากกันยืนประจันแนวนิ่งลี้เล่ห่วงหน้าเคร่งขรึมสำรวมโอบดาบยืนหยัดมั่น จบบทที่ 73